สวัสดีครับนักศึกษา นะครับวันนี้นะจะมาพูดในเรื่องของ ชนิดของก๊าซเรือนกระจกนะครับตอนที่สองนะครับต่อจาก นะตอนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญนะได้แก่ไอน้ำมาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน โอโซน และไนตรัสออกไซด์รวมทั้งพวกสาร ซี เอฟ ซี ต่างๆนะครับ แต่นะครับในพิธีสารเกียวโตนั้นนะครับก๊าซเรือนกระจกนะครับ ที่ถูกควบคุมโดยพิธีสารเกียวโตนั้นมีเพียงเจ็ดชนิด นะครับแล้วก็มีการระบุด้วยว่าต้องเป็นก๊าซที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์เท่านั้นนะครับ ซึ่ง นะครับชนิดของก๊าซเรือนกระจกที่ถูกควบคุมโดยพิธีสารเกียวโตนั้นมีอยู่เจ็ดชนิดด้วยกันนะครับตัวแรกนะครับที่จะกล่าวถึงก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับหรือ ซี โอ ทู ซึ่งนะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั้นถือเป็นก๊าซเรือนกระจกที่มีสัดส่วนของการถูกปลดปล่อยออกสู่ ชั้นบรรยากาศของโลกมากที่สุด นะครับคิดเป็นถึงร้อยละแปดสิบ นะมาจากการใช้ นะครับเชื้อเพลิงฟอสซิล คำว่าเชื้อเพลิงฟอสซิลหรือเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นั้นนะ มีอยู่ด้วยกันสามตัวก็คือน้ำมันปิโตรเลียมก๊าซธรรมชาติและถ่านหิน นะสามตัวนี้เราถือว่าเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับหรือเชื้อเพลิง นะครับ ดึกดำบรรพ์นะครับแล้วก็ เราใช้พวกเชื้อเพลิงฟอสซิลนั้น ที่ไหนบ้างนะในบ้านนะครับสำหรับรถยนต์ โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆโรงไฟฟ้า นะครับรวมถึงการตัดไม้ทำลายป่าต่างๆมีการเผาไม้ เผาป่า ส่วนหนึ่ง จากสิ่งนี้ก็ทำให้เกิดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั้นออกสู่บรรยากาศได้นะครับ ตัวที่สองนะครับคือก๊าซมีเทนนะครับหรือ ซี เอช สี่ ก๊าซมีเทนนั้นนะครับร้อยละหกสิบในบรรยากาศมาจากการถมขยะมูลฝอยโดยไม่มีการแยกขยะอินทรีย์ออก นะการเลี้ยงปศุสัตว์ การเผาไม้เชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับการบำบัดน้ำเสีย และอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับมูลฝอยแบบเปียก ตามระบบการเลี้ยงปศุสัตว์ขนาดใหญ่จะมีการปล่อยก๊าซมีเทนออกมา ขณะที่มูลฝอยแห้งตามไร่นากลับไม่มีการคายก๊าซมีเทนออกมาแต่อย่างใด นะครับถึงแม้ว่าก๊าซนะครับมีเทนจะมีปริมาณน้อย แต่นะครับโมเลกุลของก๊าซมีเทนสามารถนะครับดูดกลืนรังสีความร้อนได้มากกว่าก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์ยี่สิบห้าเท่า นะครับอันนี้ก็คือ นะครับก๊าซมีเทนตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับก็คือก๊าซไนตรัสออกไซด์นะครับ ก๊าซไนตรัสออกไซด์นั้นนะเป็นก๊าซ เรือนกระจกที่เกิดนะขึ้นเองตามธรรมชาติในช่วง ยุคอุตสาหกรรม มนุษย์ได้เพิ่มก๊าซชนิดนี้นะครับเข้ามาอีกประมาณร้อยละสิบเจ็ดจากโรงงานที่มีการผลิตเส้นใยไนลอนอุตสาหกรรมเคมีและพลาสติกที่ใช้กรดไนตริกในการผลิต รวมทั้งการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนในการเกษตร นะครับซึ่งจะทำให้เกิดการปล่อยก๊าซ ไนตรัสออกไซด์ออกสู่บรรยากาศ รวมทั้งการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับการเผาป่า แล้วก็การ เผา ซากพืช ซาก พืชหลังการเก็บเกี่ยวนะครับอันนี้ก็คือไนตรัสออกไซด์ นะครับตัวที่สี่ นะครับซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์หรือ เอส เอฟ หก แล้วก็ เพอร์ฟลูออโรคาร์บอนนะครับ พี เอฟ ซี เอส นะซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับนะก็คือซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์แล้วก็ เพอร์ฟลูออโรคาร์บอนนะครับ เกิดจากภาคอุตสาหกรรม นะเช่นการถลุงอลูมิเนียม การผลิตสารกึ่งตัวนำ นะครับรวมทั้งระบบไฟฟ้าที่ให้แสงสว่างตามเมืองต่างๆนะครับอันนี้ก็คือ นะครับสาร ก๊าซนะครับเรือนกระจกตัวที่สี่ตัวที่ห้านะครับ ตัวที่หกนะครับไฮโดรฟลูออโรคาร์บอนนะครับหรือ เอช เอฟ ซี เอส ไฮโดรฟลูออโรคาร์บอนนะครับเป็นสารที่นำมาใช้แทน สาร ซี เอฟ ซี นะครับซึ่งสาร ซี เอฟ ซี นั้น นะเราเรียกว่าสาร คลอโรฟลูออโรคาร์บอนนะครับ ซึ่งสารตัวนี้นั้นนะถูก ห้ามใช้นะในระบบทำความเย็นและใช้ในการผลิตโฟม สาร ซี เอฟ ซี นะครับ นะเข้าไปทำลายชั้นโอโซนทำให้สารทำให้ ซี เอฟ ซี เนี่ยไม่ถูกกำหนดใน พิธีสารเกียวโต นะครับเนื่องจากว่าสารตัวนี้นะครับ ถูก นะ กำจัดการใช้ นะครับถูกจำกัดการใช้ในพิธีสารมอนทรีออลแล้ว นะครับ นะอันนี้ อันนี้นะครับสารตัวนี้นี่ นะครับจะไปทำลาย นะสาร ซี เอฟ ซี นั้นนะครับจะเข้าไปทำลายบรรยากาศชั้นโอโซน นะทำให้สารตัวนี้เนี่ยไม่ถูกกำหนดในพิธีสารเกียวโตเนื่องจากว่าสารตัวนี้นะครับสาร ซี เอฟ ซี เนี่ย ถูกจำกัดการใช้ในพิธีสารมอนทรีออลแล้วนะครับ นะครับ ซึ่งนะครับสารนะครับซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์สารเพอร์ฟลูออโรคาร์บอนแล้วก็สารไฮโดรฟลูออโรคาร์บอนทั้งสามตัวนั้นนะเป็นก๊าซเรือนกระจกที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์เท่านั้น ตัวที่เจ็ดนะครับไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์ เอ็น เอฟ สาม นะครับซึ่งไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์ นะเป็นสารที่ใช้ประกอบใน การผลิต อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือวงจรขนาดเล็กสำหรับ นะคอมพิวเตอร์ มาดูต่อไปครับนะ Global Warming Potential หรือ จี ดับเบิลยู พี นะครับก็คือ ศักยภาพในการทำให้ เกิดโลกร้อนนะครับ Global Warming Potential ซึ่งนะครับก๊าซเรือนกระจกแต่ละชนิดนะที่กล่าวมานะครับมีศักยภาพในการทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก นะครับหรือ global warming potential นั้นแตกต่างกัน นะมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่ทำให้เกิด นะ ศักยภาพทำให้เกิดนะภาวะเรือนกระจกแตกต่างกันนะอันแรกก็คือ ประสิทธิภาพ ในการแผ่รังสีความร้อนของก๊าซตัวนั้น อันที่สองอายุของก๊าซนั้นในบรรยากาศอันที่สาม คิดเทียบกับการแผ่รังสีความร้อนของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง นะครับ อันนี้นะครับเป็นตาราง นะครับศักยภาพในการทำให้เกิดภาวะโลกร้อน นะครับ นะก๊าซที่ใช้เป็นตัวเทียบนะครับก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก๊าซเรือนกระจกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู นี่ อันนี้คืออยู่ในชั้นบรรยากาศ ห้าถึงสองร้อย ปี นะครับศักยภาพในการทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะเท่าของคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับเป็นหนึ่งเท่า นะครับ ก๊าซมีเทนนะครับอยู่ในชั้นบรรยากาศในสิบสองปี นะศักยภาพในการทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะเทียบกับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วยี่สิบห้าเท่า นั่นหมายถึงว่าก๊าซมีเทน นะครับ มีสภาพ นะครับทำให้เกิดก๊าซทำให้เกิด นะภาวะโลกร้อนนี่ นะครับมากกว่าเมื่อเทียบกับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วนี่ยี่สิบห้าเท่า นะ ในขณะเดียวกันนะครับไนตรัสออกไซด์นะครับไนตรัสออกไซด์นี่ นะครับอยู่ในชั้นบรรยากาศเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสี่ปี นะครับมีศักยภาพในการทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับเมื่อนำไปเทียบกับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วนี่ สองร้อย เก้าสิบแปดเท่า นะหรือเกือบสามร้อยเท่านั่นแหละ นะครับ ไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน นะครับ อยู่ในชั้นบรรยากาศนะครับ หนึ่งจุดสี่ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ปี นะครับมีสภาพทำให้เกิดภาวะโลกร้อน นะเมื่อเทียบเท่ากับเมื่อนำไปเทียบกับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ เพอร์ฟลูออโรคาร์บอนนะครับอยู่ในชั้นบรรยากาศเนี่ย หนึ่งพัน ถึง ห้าหมื่น ปี นะครับมีศักยภาพทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย เท่านะของคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ นะอยู่ในชั้นบรรยากาศใน สามพันสองร้อย ปี นะครับ มีศักยภาพทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับเมื่อเทียบกับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วนี่ สองหมื่นสองพันแปดร้อย เท่า นะครับของคาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์นะครับ อยู่ในชั้นบรรยากาศนี่ เจ็ดร้อยสี่สิบ ปีนะครับ มีศักยภาพทำให้การเกิด นะสภาวะโลกร้อนนะเมื่อเทียบ กับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วนี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย เท่า นะของคาร์บอนไดออกไซด์ ดังนั้นเราจะเห็นว่า นะครับก๊าซ นะเรือนกระจกนั้น นะครับมีสภาพในการเกิดนะภาวะโลกร้อนแตกต่างกัน นะครับ ตัวที่มีมากที่สุดนะครับก็คือ นะครับซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ นะครับซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์นะครับ สองหมื่นสองพันแปดร้อย เท่า ของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ สาเหตุ หรือกิจกรรมที่ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกและสภาวะโลกร้อนนะครับอันแรกนะครับการเผาไหม้เชื้อเพลิงจากถ่านหินน้ำมันและก๊าซธรรมชาติอันที่สองนะครับการตัดไม้ทำลายป่าทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สามการทำการเกษตร และการปศุสัตว์นะมีการปล่อยก๊าซมีเทนและก๊าซไนตรัสออกไซด์ สี่นะครับควันจากท่อไอเสียรถยนต์ปล่อยก๊าซ นะ อันที่ห้านะครับกระบวนการแปรรูปอุตสาหกรรม นะมีการปล่อยสารฮาโลคาร์บอน นะต่างๆออกมาอันนี้คือสาเหตุนะครับหรือกิจกรรมที่ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกและสภาวะโลกร้อน ตัวอย่างนะครับกิจกรรมที่ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกและสภาวะโลกร้อนนะครับการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับซึ่ง นะครับในประเทศอังกฤษนะครับใช้เตาไมโครเวฟเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบสาม ล้านเครื่องเท่ากับปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านกิโลกรัมต่อปี นะครับนะ เท่ากับ นะครับประมาณการปล่อยก๊าซจากรถยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ล้านคัน นะซึ่งนะครับยุโรปพบการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านกิโลกรัม ต่อปีนะครับเท่ากับรถยนต์นั้น นะครับหกล้านแปดแสนคัน นะซึ่งขั้นตอนในการผลิตไมโครเวฟถือเป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการทำลายทรัพยากรธรรมชาติถึงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เตาไมโครเวฟ นะครับการท่องเที่ยว นะอุตสาหกรรมทางการท่องเที่ยว นะครับ การท่องเที่ยวนะครับมีส่วนในการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะโดยคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดนะครับ เกิดจากอะไรครับเกิดจากกิจกรรมการท่องเที่ยวนะครับนี่ สี่เปอร์เซ็นต์ การคมนาคมเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่พักอาศัย นะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้การคมนาคมเนี่ยทางอากาศ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทางบก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในการท่องเที่ยว นะมีสัดส่วนในการ ปล่อยก๊าซเรือนกระจกนี่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับการคมนาคมเพื่อการท่องเที่ยวต่อ สภาวะแวดล้อมนะการเดินทางทางอากาศ เป็นการเดินทางที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก นะครับมากกว่าการเดินทางแบบอื่น สองถึงสี่ เท่านะครับ ร่วมกับการขนส่งสินค้าเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวเป็นระยะทางไกลๆเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้มีการใช้พลังงานอย่างมหาศาล นะครับ สองจุดสอง ที่พักอาศัยต่อ สภาวะโลกร้อนนะครับที่พักอาศัยนั้น นะจะทำให้นะมีการใช้น้ำและพลังงานมากขึ้น นะมีการขนส่งอุปกรณ์เพื่อการก่อสร้างที่พักอาศัยมีการอุปโภคบริโภคที่สูงขึ้นนำไปสู่การเน่าเสีย การหมักหมมของเศษอาหารการเกิดก๊าซมีเทน และปริมาณ ขยะปริมาณมากขึ้นทำให้มีการใช้พลังงานในการกำจัดที่มากขึ้น นะครับ สองจุดสาม นะครับกิจกรรมท่องเที่ยวต่อ สภาวะโลกร้อนนะครับการบริโภคหรือการใช้สินค้า นะ นำเข้าจากต่างประเทศมีการเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานจากการขนส่ง นะครับการอุปโภคบริโภคที่สูงนำไปสู่การเน่าเสียหมักหมมของเศษอาหารนะทำให้เกิดการมีเทนมีปริมาณขยะมากขึ้นมีการใช้พลังงานมากขึ้นในการกำ